บายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สาวแพรก็สิมาเฮ็ดน้ำหมี่ ซึ่งเฮาก็ไปซื้อหมี่อยู่ตลาดเมื่อเช้านี้ เพราะว่าแม่เลาว่าเลาอยากกินหมี่ สาวแพรก็เลยซื้อหมี่มาเฮ็ดกินเนาะ น้ำหมี่เฮาก็บ่มีหยังหลายก็เป็น
ปลา
เอาปลาข่อแบบว่าธรรมชาติเฮาปลาข่อกับปลาดุกมาใส่เฮ็ดน้ำหมี่เนาะ จากที่แบบว่าเอาไก่หรือว่าปลานิลก็ได้แต่ว่าเฮาเอาปลาแบบอยู่ในนาเฮามาใส่แล้วก็เฮาก็สิเฮ็ดตำบักพริกแล้วเฮาก็สิเอาไปเจียวกับน้ำมัน
ตำมักพริกมุนแล้วตำมักถั่วใส่เด้อ
ตำบักถั่วลงไปในนี้บ่
เออมักถั่วมุนแล้วจังใบปลาจ้ะ
หมี่บ้านเฮาเขาเจ้าคั่วเอา
อันนั้นบ่จะนางมันเอาให้นะ ว่านั่นสมอง
ก็จั่งว่าอะไรคือสิน้อยแท้
บ่แม่ว่าเห็นมันวางเขาในบนเตาสิได้
เออ
อันนี้เห็น
มันวางเขาเตาสิ
อันนี้อยู่ในทางเด้
แต่มันเหียในทาง ป้าว่าหันแต่บ่ได้จังไปนั่นเบิ่ง
เขาว่ามีส่ำนี้แหล้วเขาว่า
เนาะ
เห็นเห็น
เฮาก็สิตำพริกกับกระเทียม ให้มันละเอียด เพราะว่าอยู่บ้านเฮามีเขาเจ้าสิเฮ็ดแนวนี้ เอาไปเจียวกับน้ำมันให้มันหอมๆ
เต็มอยู่ในความจำ
ต้องไปซื้อเมมมาใส่ เท่าใดนะจ่อยเมมนะนะครับนี่เด้บ่ได้ถามบ่
แม่ในรถเฮาน่ะแม่มันพอน่ะมี
เมม บ่
แม่มันเพลงรถใหญ่เพิ่น
บ่ สิใส่กันได้ซัว
มีแต่เพลง มันก็สิได้บ่มีแต่เพลง
ตะกี้มันบ่เป็นมันหักมาเป็น
เออ
โทรศัพท์มันเริ่มเยอะ
มันแม่มาพี่
มามาแม่สิตำมา
อืม
มามา
มันไหลเนาะกระเทียมจ้ะนะ
เอาไว้ ใบแม่ป่าลูก ใบก้างมัน
เฮ็ดอยู่กรุงเทพนะใส่ปลาเป็นปลาข่อนี่แหละ เพราะว่าเจ้านายเรา
บ่ตะกี้ว่าสิยำเนื้อใส่น้ำก็สิเอาปลา ใส่จะขามื้อนั้นก็ขาอะไร บ่ได้ไปขา เกี่ยวเขาขาเป็ดขาไก่
พอฮอดเกี่ยว อะไรอะเจอก็เกี่ยวแล้วเบิดแหละ
เออเขาก็เละแล้วว่า เขา
เฮาก็ทางรถเฮาก็ลงได้อยู่ดอก
ได้เกี่ยว ไผสิไปน้ำเสียงสิแก่ เขาก็เพ่งน้ำถิ่มพวกได้มีน้ำ เห็นบอกเขาไล่น้ำลงมาแต่เทิง เขาก็เพ่งออกเลย เขาจะมีที่ตกอย่าง ของมันจะเก่ง ตกนั่นของ แม่นบ้านมันก็มีแต่แม่นห้านนั่นเขาเลย ห้านพวกเขาขาย
โทรศัพท์
เครื่องเสียงแหละ
เราถ่ายมันเต็มแล้วก็ยากถ่ายคลิป
โอ้ย 300
แพงเนาะ 300 เมมซื่อๆ คือแพงแท้บ่ เฮาก็บ่ได้บอกอีหล่ามันว่ามันสิซื้อส่งของมา บอกมันซื้อมาให้เฮาจ้ะ
ของบ่ให้มันหั่นส่งมานำของ ซื้อแม่มันส่งงานของให้แน่
ไปพี่น้อง หลังจากที่เฮาตำปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิเอาปลาไปเจียวกับน้ำมันให้มันหอมน้ำมัน แล้วเฮาค่อยสิเอาลงไปในหม้อน้ำซุปเนาะ ตอนนี้หม้อก็เริ่มฮ้อนแล้ว เฮาเฮ็ดกินอยู่นาเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ ยายก็มา ยายเปิดบ่เป็น
มันบ่ออกอย่าง โอ้ย ติเบิ่งมันจะ
ไหม้ละหม้อ
สิเจอว่าเฮาได้
มันบ่ออกเสมอ
ยายใจฮ้อน ยายหิว ใส่หลายบ่
เทลงจักหน่อย เอาลงอีก เอาลงอีก เออ พอ
จับเบิ่งดูแม่กระโตนะ เจ้าให้กินหลายใช่บ่
ยาคุมแล้ว ยาคุมมาแล้ว ยาฆ่าเชื้อ
เฮาก็สิเจียวเนาะ เจียวให้มันหอม เพราะว่ามันจะหอมกระเทียม แล้วก็หอมพริก พริกหาวที่เฮาเอาลงไปตำ แล้วก็จะมีหมากถั่ว หมากถั่วดินนั่นแหละ หมากถั่วลิสงเนาะ เฮาก็ไปตำใส่กับปลา ตำใส่กับปลา แล้วก็ใส่หมากพริกหาว เจียวกับน้ำมันให้มันหอม สูตรอยู่ลาวเฮาน่ะ
ยาสามอย่าง
พอบ่น้ำมันแม่ มันคือแห้งหมดเลย
แห้งก็อย่ามัน แล้วเอาน้ำนี่ใส่จักหน่อย
ใส่นิด ใส่เลยบ่
เออ ใส่จักหน่อย ใส่พอมันเป็นน้ำ ใส่เลย ปะว่าหั่นแหละมันอิ่ม
เจียวให้มันหอม โอ้ หอมเนาะ หอมกะทิ หอม
เอาลงเอาลงนะลืมน่ะกูรอบ่มีกะทิ
ไง ลืมกะทิซะบ่เนาะ
นี่จังหวะ
โอ้
เพิ่นกินว่า
ท่านก็เอากะทิละว่ะ
เพิ่นบ่ได้เอาน้ำนี่เนาะ
เอาน้ำนี่
ลืมสูตรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เฮาก็สิใส่กะทิลงไป กะทิกล่องน้อยกล่องหนึ่ง เพราะว่าน้ำมันหม้อหนึ่ง มันก็จะเป็นหอม ไอ้หอมกะทิ แล้วก็บักพริกหาวขั่ว แล้วก็ใส่หมากถั่วดินลงไป ตำกับพริก ตำกับปลา โอ้ หอมสุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ สีมันก็จะเริ่มแดง เพราะว่าอีแม่ลาวบ่กินเผ็ดเด้ ถ้าเกิดว่าเฮากินเผ็ด เฮาก็กัดหมากพริกดิบ
แทนที่สิใส่น้อยหนึ่ง คั่วให้มันหอมก่อนแล้วจั่งเอาลงอีก
แต่
พอละ นี่เนาะ เฮาสิถ้าเบิ่งขั้นตอนที่เฮาเทลงไปในน้ำหม้อน้ำซุปแล้วก็กินเลย <laughs> นี่เนาะ เฮาก็สิเทน้ำซุปลงไป
เทลงไปแล้วก็ซีมบาด เทลง มันสุกแห้ง ลูกบาด
หอม ผมมีกะปิเนาะ หอม บ่มีข่าบ่แม่
จับซะแล้วเด้ ลืมเอามาใส่
หอม มันบ่หอมข่า
ซีมดูมันเป็นอะไร
เป็นไง
พอแล้ว
พอแล้วนะแม่
พอกระปุกลง
พ่อ มาเด้อ
ของมันก็ตามที่
กินแม่
กินบ่ลูก กินพูดบ่ลูกบ่ เออ แต่น้ำให้กินบ่ลูก
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออ แต่บ่อยาก
หมี่เฮาก็ น้ำเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นเหยื่อหมี่เฮา เหยื่อก็สิมีผักบุ้ง ผักบุ้งอยู่ในนาเฮาเอง แล้วก็สิมีบักถั่ว แล้วก็สิมีบักหุ่งเนาะ เฮาใส่ เพราะว่าบักหุ่งก็ในนาเฮาเอง เฮาบ่ได้ซื้อ นี่เพิ่นอยู่ไสล่ะ
กินโลดลูก กินโลด น่ะ ถุงไป
นี่บ่มี
ทานแล้วมัดไว้นานแล้วจะมันแห้ง
นี่ก็เป็นหมี่เฮาเนาะ หมี่ต้องมัดไว้ ย่านมันแห้ง มันแห้งมันสิบ่แซ่บเนาะ
ไว้กับมัด
แต่ผู้ใดสิกิน เดี๋ยวสเปซสิถ่ายตอนกินนี่เว้ย มาเด้อพ่อเด้อ ไม่ใช่สูตร
พุ่นแล้วตอน
ถอกสมอหันไว้ น้ำนี่หม้อน้อย เออ ตักถั่วกิน ตั้งอันนั้นมันจะว่าเกลือมา
หน่อยก็ได้นะ
เอาละ มันบ่กินหรอก ว่าตำมันแล้ว
เสร็จแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันบ่เผ็ด จุกกัดมากิน ปรุงมาตั้งไว้แล้ว โอ้ย เพิ่นมาตำหลัง เพิ่นก็กินตำหลัง สอนเพิ่นสั่ง อยากลาบซีนกัน
เสียดายดีเนาะ
ลาบเอาซาคาหนึ่ง
ค่าหยัง
ขาอีแดงหน่อย ถ้าข้างนอกมันตอนเที่ยงขึ้นมา เขามีเรื่องงัวบ่ได้
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องมีเฮาเนาะ เฮาก็สิใส่หมี่ลงไปหมี่ก็สินี่แหละหมี่นะ หมี่เพิ่นบ่ได้ใส่น้ำมันบ่เบิ่งค่ะ
บ่
หมี่เฮาบ่ได้ใส่น้ำมัน
ต้องใส่มันสินะ
มัน
คืนมันแข็ง
หมี่ก็หลายเติบได้หมี่
เนาะโลหนึ่งเนาะ
ซื้อหมี่โลนึงเพราะว่าเส้นมันจะน้อยๆมันเป็นเส้นเล็กอะเนาะเราจะใส่เส้นเล็กมาเป็นหมี่
ดีกว่าไปซื้อกระปุ้นกระปุ้นนั่น
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เส้นเล็ก แล้วเราก็สิใส่เหยื่อลงไปนี่
ใส่ละลายแน่
เอาผักโขระพาเราอยู่ไส
โอ้มันกุบผุด
นี่ อยู่ไสนะ
กุบพี่ จากไปกินโลดนี่ มันเผ็ด
ใส่พริก
อันนั้นนี่กุบพี่
อืม
ใส่พริกไป ถ้าพริกบ่มีกะปิ บ่เคยเห็นกะปิเลย
โอ้ยเห็นกระเบิดแหละ ตำหุงห้อยใส่เนี่ยใส่เนี่ยใส่
อยากไหมผักพริกนี่ใส่เป็นแล้วกัน ผักโหระพาเนาะ
กินโลด
เป็นนี่แหละใส่ เดี๋ยวเรากินก่อนเพราะว่าเราสิกิน
ตุ้ยก็กินไผกินมันแล้วแหละ
กินโชว์
ตั้งไว้เฮ้ย มันมีขา
นี่
ใส่ได้หลายเนี่ยนะมันต้องนัว
เนาะ
น้ำมันยังเหาะ
เออพ่อแม่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องเพน่ะ มักกินเผ็ด
โอ้
ใส่อันนี้ลงไป อันนี้เป็นหมักพริกเผา ใส่ลงไป ใส่พริกเผาลงไปเนาะนี่เรียบร้อย นี่ก็เป็นผักโหระพาแบบธรรมชาติเฮา เสียบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอมคือหยังนี่ ผักปะนัง
มันนัวได้น้ำปลา
เดี๋ยวโอ้ย มื้อนี้จะแบบผิดพังผิดมื้อนี้ผิดหวังหลายอย่าง ซื้อซี้นมาให้พ่อเบิด100แต่ว่าจักสิอยู่ไส
ลงบนไว้
ย้านหลงหม้องไว้บ่หลงหม้องไว้ก็จักมีหยังไปกินไป พี่น้องพ่อแม่น้องกินนำกันเลยเด้อ นี่ผักโหระพา
ลงบนไว้ก็บ่ได้กินซ้ำ
นานๆบ่
แซ่บแซ่บ แซ่บเนาะ
กินนะแม่ขนาดขวดไว้เจอ อันนี้ว่าให้นางผู้มา
แซ่บพ่อแม่พี่น้อง ให้ขาตั้งกล้องก่อน ขาตั้งกล้องเอา
มีคนอยากนักจังแสบคนบ่อยาก
แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
อีหลามามกาแม่เห็ดให้กิน เห็ดให้กินแล้วกา
ข้าวคั่วแล้วพา
เชอะ ผักบัวละพากาเด็ดเลื่อยมันก็บ่หึ่นปานใดเลย
แซ่บ
วันเกิดอีว่านั่นเขากินเฮ็ดน้ำในนี่แล้ว กินแล้วกูไหลขาวพวกคนล่าง
อย่ามาหุงเนาะ ใส่ลงไป
ไปกินล่างถ้วยเด้อว่าจังมืออ่ะ บ่ล่างถ้วยเด้อ
แซ่บ เนาะ เป็นหมี่บ้านเฮา
มีมันคล้ายกว่ากระปุ้นได้กระปุ้นนั่นมันเป็นของดอง อันนี้ดองลูกหนังแห้งชอชอ ชอ ของมาเด้ออยากเด้อ
พอละจบคลิปแล้ว
ตักอันนี้ถ้วยนี่
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคันถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวในเด้อเพื่อที่ได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอตัวลากินก่อน